ดัดไว ดัดแม่น ดัดแรงนะครับ จบงานไวด้วยเครื่องดัดเหล็กไฟฟ้านะครับ XYLON รุ่น XYL SB20 ครับ รองรับทั้งเหล็กกลมและก็ข้ออ้อยนะครับ ใช้งานง่ายดัดได้ 2 องศานะครับ ก็คือ 90 องศา แล้วก็ 135 องศา มอเตอร์ 3 แรงม้าครับ แรงจัดเต็มงานไหนก็ไหว ใครทำงานไซต์ก่อสร้างต้องมีติดหน้างานนะครับท่านครับ พร้อมส่งทั่วไทยรับประกันคุณภาพครับ พร้อมลุยทุกไซต์งานนะครับ แข็งแรง ดัดแม่น ใช้งานง่ายนะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะครับ เครื่องดัดเหล็กเส้น เหล็กปลอก ระบบไฟฟ้านะครับ XYLON รุ่น XYL SB20 เครื่องมือช่างคุณภาพสูงสำหรับงานก่อสร้างโดยเฉพาะ ดัดเหล็กได้หลากหลายนะครับ ดัดเหล็กข้ออ้อยขนาด 4 ถึง 16 มิล แล้วก็ดัดเหล็กกลมทั่วไปได้ถึง 20 มิลนะครับ มอเตอร์ทรงพลัง 3 แรงม้าหรือว่า 2.2 กิโลวัตต์นะครับ ความเร็วรอบ 1,440 รอบต่อนาทีทำงานต่อเนื่องโดยไม่มีสะดุดครับ ตัดได้ 2 ระดับองศาก็คือ 90 องศา แล้วก็ 135 องศาครับ ควบคุมง่ายสะดวกใช้งานได้แม่นยำเหมาะสำหรับงานเหล็กปลอก เหล็กเสริมโครงสร้างต่างๆนะครับ โครงสร้างเหล็ก โครงสร้างแข็งแรงนะครับ เฟืองเหล็กเต็มระบบนะครับ รองรับงานหนักน้ำหนักเครื่องก็ 100 กิโลกรัมครับท่านครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขนาด 850คูณ550คูณ900มิลลิเมตรนะครับ พอดีใช้งานนะครับ ความเร็วในการตัดครับท่านครับ 25-30 รอบต่อนาทีนะครับ คอนเดนเซอร์ 300 UF แล้วก็ 40 UF นะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ รับประกันสินค้าโดยซัพพลายเออร์นะครับ ดังนั้นจึงมั่นใจได้นะครับในคุณภาพนะครับ เหมาะสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้าง โรงงานผลิตโครงเหล็กนะครับ หรือว่าทีมงานช่างที่ต้องการความแม่นยำและประหยัดเวลาครับ พร้อมจัดส่งด่วนทั่วประเทศเลยนะครับ สั่งซื้อวันนี้เครื่องดัดเหล็กไฟฟ้า XYLON รุ่น XYL SB20 เครื่องเดียวจบครบทุกงานดัดนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ